สบายดี สบายดีทุกคน อ่า ในคลิปนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับหว้านที่มีราคาแพงเนาะ อยู่ลาวเขาเจ้าเอิ้นว่าหว้านสามเจัด แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเขาเจ้าเอิ้นชื่อว่าแนวใดเนาะ หว้านชนิดนี้มีราคาแพงเริ่มต้นตั้งแต่ อ่า กิโลละ สองหมื่นเนาะ ไปจนถึงกิโลละหนึ่งแสนบาท ถ้าว่าหัวใหญ่หัวเดียวหนึ่งกิโลเนาะ อ่า หว้านชนิดนี้มักพบเห็นตามป่าดงใหญ่เนาะ ป่าดงที่ว่าใหญ่ๆเนาะ แล้วก็เขตอากาศหนาว มันอยู่ อยู่ตามห้วยแล้งหรือว่าห้วยที่บ่มีน้ำ บ่อน อ่า เขตชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็หนาวเย็น ลักษณะของมันเนาะจะเป็น อ่า ต้นหนึ่งมีสามง่าเนาะ มักมีสามง่า แล้วก็ใบมันจะมีระหว่างสามหาเจ็ดใบเนาะ บ่กายนั้นแต่ละง่านะ แล้วก็มีดอกเป็นสีแดงเนาะ อ่า ซึ่งว่าหว้านชนิดนี้เนาะ มันจะมีอยู่นำกันหลากหลายสายพันธุ์เนาะ แต่ว่าสายพันธุ์ที่เราจะซื้อแม่นมันจะมีรสชาติขมหวานเนาะ ย้ำเด้อเนาะ รสชาติมันต้องกินแล้วหากมากินส่ำค่าข้อมือนี้ต้องมีรสชาติขมหวานเท่านั้นเนาะ ทางในมันจะมีลักษณะเป็นสีคล้ายๆคือว่าออกสีอิฐหรือว่าสีปังหน่อยหนึ่ง สีเขาเจ้าเอิ้นว่าสีชมพูหน่อยหนึ่งเนาะ ข้างในมัน แล้วก็มีข้อตาถี่ๆ มันจะเป็นของแท้เลยเนาะตัวนี้ ถ้าว่าของปลอมนั้นเนาะ ของปลอมมันจะมีลักษณะเฮากินแล้วจะขมแล้วก็คันคอเนาะ หรือว่าหืนคอ กลืนน้ำลายยาก อันนั้นของปลอมเฮาบ่ซื้อเนาะ แต่ว่าของแท้ที่เฮาจะซื้อแม่นมีลักษณะ อ่า ตาถี่ๆ ข้อถี่ๆเนาะ แล้วกินแล้วมีรสชาติขมหวานเท่านั้นเนาะ หัวน้อยหัวใหญ่ก็ซื้อเนาะ ถ้าว่าผู้ใดที่เคยไปป่าเนาะ ไปซอกอยู่หากินตามป่าดงใหญ่ ซอกมาเนาะ เฮาจะรับซื้อ ลักษณะมันก็จะประมาณนี้เนาะ มีดอก อ่า เดือนนี้ประมาณเดือนนี้จะมีดอกเนาะ มีดอกสี สีแดงเนาะ มีหมากสีแดง ของแท้จะเป็นลักษณะ อ่า คือดังในรูปนี้ แล้วก็มีข้อถี่ๆ ตาถี่ๆ อ่า มันจะมีอยู่ตามป่าใหญ่เนาะ ป่าใหญ่ที่อากาศเขตหนาวทั่วไป มีทั้งอยู่ ໃນໄທເນາະ มีทั้งอยู่ในประเทศไทยและก็ประเทศลาว ໃນລັກສະນະຂອງມັນເນາະ ຈະເປັນຫົວນ້ອຍໃຫຍ່ຕາມກົກຂອງມັນຫັ້ນ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດພົບເຫັນແລ້ວລອງຊີມເບິ່ງເນາະ ອ່າ ຈັກຄາຂໍ້ມື ມັນຈະມີລົດຊາດຂົມຫວານ ແລ້ວກໍລັກສະນະຂອງຫົວມັນຄືດັ່ງໃນຮູບ ຫົວນ້ອຍໆກໍມີເນາະ ຖ້າວ່າຕົ້ນນ້ອຍ ຫົວນ້ອຍເຮົາກໍຊື້ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດເຫັນແລ້ວຕິດຕໍ່ມາເນາະ ເຮົາຮັບຊື້ຫວ້ານຊະນິດນີ້ ເບິ່ງຕາມຮູບໄດ້ເລີຍເນາະ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ຖ້າມັກກໍກົດໄລກົດແຊໄດ້ເດີ້ເນາະ ແລ້ວກໍມີແລ້ວກໍເອົາມາຂາຍ ຕິດຕໍ່ມາເນາະ ເຮົາຈະແປະໄວ້ໃຕ້.